โครงการต่างๆ ที่กองทุนพัฒนาไฟฟ้า เขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองทำสำเร็จไปแล้วมีอยู่มากมาย ช่วยยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิต สังคม และสิ่งแวดล้อมให้เกิดความยั่งยืน โดยสนับสนุนให้ประชาชนและชุมชนรอบโรงไฟฟ้า มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน การจัดทำแผนงาน โครงการทุกขั้นตอน เพื่อให้เกิดความโปร่งใส ตรวจสอบได้ เป็นแผนงาน โครงการ โดยชุมชน เพื่อชุมชน ที่เกิดจากความร่วมมือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันอย่างแท้จริง กองทุนพัฒนาไฟฟ้า เขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิต และสิ่งแวดล้อมของชุมชน ในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าให้ดียิ่งขึ้นในทุกมิติ เพื่อความสุขของชุมชนอย่างยั่งยืน